เคละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ ในวันนี้พบกับผมเหมือนเดิมนะฮะ โอเค ในวันนี้ก็จะมารีวิวแมปบ้านกันนะฮะ โอเค มันไม่ใช่แบบผมหรอกนี่ เป็นแมปของคนนี้นะฮะ นี่เป็นไงให้เครดิตเขาด้วยเนาะเนี่ยอ๋อสร้างโดยไอช่อง YouTube ก็ประมาณนี้นะฮะ ไปติดตามช่องเขาได้ งอเป็นไงให้เครดิตด้วย เดี๋ยวเราเข้ามาดูตรงนี้กันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนนั่งเล่นธรรมดาธรรมดาอันหนึ่งนะฮะ นี่หลังบ้านก็ไม่มีเลย มีแต่หญ้ารกๆนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นสระน้ำ เฮ้ยสวยอยู่ สวยใช้ได้นะฮะทุกคน สวย นี่นะฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูในบ้านบ้างฮะ ในบ้านที่ที่ผมเล่นมาเมื่อกี้ ในบ้านผมเล่นที่ผมดูมาเมื่อกี้สวยนะ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่เก็บของนะมีถุงเท้าอะ ถุงเท้าทอง ถุงเท้าเพชร ถุงเท้าไม่รู้ มาทุกคน เดี๋ยวเรา เอ้ย ตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะนั่งกินข้าว นี่เป็นไงอ๋อ นะทุกคน นี่ก็เป็นโต๊ะคอมนะฮะ เป็นไง นี่เป็นส้วมเปิดได้ด้วย อ๋อ ตรงนี้เป็นห้องของ ห้องนอนของอ่านไม่ออกนะคะ ขออภัย อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก มานี่ ห้องนี้ก็จะมีแค่นี้นะฮะ นี่ก็เป็นโทรทัศน์นะฮะ เดี๋ยวเพิ่งส่งมาพี่ นี่ตรงนี้ก็จะเป็น ไม่รู้จักไม่รู้จัก เหมือนเป็นที่นั่งนะฮะน่าจะเป็นที่นั่ง มา นี่นะฮะสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างชอบกันไหมโอเคสำหรับคลิปนี้ อืมก็มีเพียงเท่านี้ฮะคลิปสั้นๆนะฮะทุกคน สวยไหมทุกคนเนี่ยดูจากนอกบ้านเป็นไง งอ งอ อาจจะไม่มีลิงก์นะฮะก็แค่รีวิวเฉยๆลิงก์รู้สึกมันบั๊กนะทุกคน ผมลองมาใส่ดูแล้ว แล้วพอผมกดติ๊กถูกไปปุ๊บมันหายไปอีก ผมก็เลยไม่ใส่นะฮะ มันคัดลอกไม่ฮะ เครื่องผม รู้สึกว่ามันรวนนะฮะ มันคัดลอกลิงก์ไม่ได้ทุกคน ก็คลิปนี้อาจจะไม่มีลิงก์ฮะ ก็ขออภัยนะฮะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย จุ๊กรู